ตัวชินะครับ แล้วก็ได้กราเบียมาด้วยแบบไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยเท่ว่ะ
ทำไมเหรอครับเวนดี้คิดถึงบรรยากาศตรงนั้นเหรอครับ รู้ไหมว่าเราหลุดออกมาจากเวลาการเวลาแล้วเราจะเป็นจะต้อง
แค่อยากเห็นนะคะ เวนดี้แค่รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ รอบหน้ายังมีอยู่เราไม่ได้มีรอบเดียวซะหน่อย นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เรายังไม่ทำห้องให้สินแคลร์นะครับ
ซินแคลร์น่าจะนอนกับฮีโร่ได้นี่คะป๊าป๊า เพราะรู้สึกว่าสองคนนี้จะตัวติดกันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนเข้าค่ายแล้ว
แต่แบบนั้นก็ไม่ แต่ก็ดูไม่ดีออกครับ เดี๋ยวเขาก็มาตำหนิทางบ้านแสนสุขของเราอีก
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราทำห้องให้ซินแคลร์เขาก็น่าจะเลือกไปนอนกับฮีโร่อยู่ดีไม่ใช่เหรอคะ
แต่อย่างนั้นก็ทำไปก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่ครับ
เวนดี้ไม่รู้หรอกค่ะ
เอาละครับ หลังจากนี้คงจะสงบสุขกันมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องพิธีกรรมในเทศกาลหวนคืน คงจะต้องหาฤกษ์งามยามดีใหม่นะครับ วันที่จันทร์เต็มดวงอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะผมจะได้ไปเกิดใหม่สักทีนึง จะได้หมดห่วงที่ตรงนี้ ผมก็จะได้หาผู้สืบทอดทายาทคนถัดไปด้วย
ป๊าป๊าจะทดสอบหมดทุกคนเลยไหมคะ ในบ้านนะ
อืม ก็ควรจะหมดทุกคนนั่นแหละครับ
ตั้งแต่วันเข้าค่ายก็ไม่เห็นครอสเลยนะคะ
จะเหลือใครไว้ก็ไม่ได้
ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนเหมือนกัน
เพราะช่างเขาเถอะครับ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรหรอก ยังไงเขาก็จะกลับมาอยู่แล้วนี่ครับ เพื่อนเขาก็อยู่นี่ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ ก่อนวันเทศกาลหวนคืนอีกครั้งหนึ่งจะกลับมา ระหว่างนี้ก็ใช้ชีวิตชิวๆให้เต็มที่ก่อนก็ได้นะครับ ทำงานกันมาก็เยอะแล้วด้วย
เวนดี้รู้สึกว่าเป้าหมายต่อไปเป็นซินแคลร์ก็น่าจะดีนะคะป๊าป๊า รู้สึกว่าเห็นฮีโร่ทรมานเล่นแล้วมันสนุกดีนะคะ
อืม
ตั้งแต่ที่ค่ายแล้วนะ
โถวันนี้ก็จริงจังไปได้นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการสอบหรือเปล่าครับ
แย่จัง ขัดขวางการสอบไม่ได้เหรอคะ แค่แกล้งนิดเดียวเอง อาจจะทำให้รั้งท้ายก็ได้
เราก็แค่จัดการสอบที่มันไม่ไม่ถนัดสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้นี่ครับ ถ้าจะทำแบบนั้น
แล้วถ้าเกิดว่าเขาถนัดหมดเลยล่ะคะป๊าป๊า
อืม ถ้าถนัดหมดเลยก็คงต้องช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วยังไงทุกคนก็ต้องโดนหมดอยู่ดี มันมีวิธีของมันอยู่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนเลยนะครับ เรื่องแบบนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้ารีบไปความจะแตกเอาง่ายนะครับ ผมเองก็อยากให้ทุกคนสนุกเพลิดเพลินก่อนที่จะได้เจอของจริงหลังจากที่สอบเสร็จนะ
แค่รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ช้าไปหมดนะคะ
เพราะเวนดี้ใจร้อนกันเองหรือเปล่าครับเรามีเวลาอีกเป็นพันเป็นร้อยปี เด็กพวกนี้ไม่ได้ไปเกิดใหม่ง่ายๆหรอกครับ
นั่นสินะคะ พวกเขายังคิดอยู่เลยว่าพวกเขามีชีวิตนะ
เอาเถอะวัน อืมอืมช่วงนี้ก็คอยดูไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนวันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนเพราะว่าแอบมาดูทุกๆคนก็สักพักใหญ่ๆแล้ว อยากจะพักผ่อนบ้างนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะป๊าป๊า
งั้นก็ไว้เจอกันนะครับผม